Welcome.
นึงครับ มี FC เว้ย ผมเฮ้ยเอาว่ะ
That's scary.
แล้วสร้าง แคนมันเสียอะไรไหมเสียเหรียญหรือเสียอะไรไหม
Who lives in a pineapple under the sea? Me!
หรือต้องเติมเงิน
That's scary.
มันเติมเงินปะโอ้โหน่าจะเสียเพชรพี่ไม่มีเพชรนะดิ
That's scary.
มีแบบไม่เติมไหม
Who's up for some jellyfishing after this? I don't need it. Bring it on!
โอ้ยเสีย199เพชรเลยเหรอ
That's scary.
โอ้ถ้ามีอันติมันน่าจะตายแล้วมั้ยเฮ้ยเฮ้ย
Okay. An enemy has been slain.
โอเค เว้ย
Enemy has been slain.
Enemy reached level 4.
กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะขอบคุณนะครับ
I am a happy sponge. I'm home, I'm home, I'm home.
เอาโดนชัดดาว
Launch attack.
Anchors away.
เฮ้ย ชิปหาย
An ally has
That's scary.
slain an enemy. Double kill. An enemy has been slain.
สวัสดีนะครับตุ๊กตาเล่นไหมแรงอะไรครับ
Followed by ketchup, mustard, pickles, onions, lettuce.
นี่ไง แสนไอ้ครับ
Your team destroyed
แรงอะไรก็ได้ครับ
That's scary.
ก็หนูไม่กดเข้ามาพี่ไม่อยากเติมเลยอะ
I am a
สถานการณ์การเงินพี่ไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวรอก่อนเผื่อมีสปอนเซอร์มานะ
Anchors away.
Mega kill.
It's not about winning.
An ally slain the turtle.
Who's up for some jellyfishing after this?
เล่นได้หมดเลยนะ จะแรงอะไรก็เล่นได้ครับ จะเริ่มต้นจะอะไรได้หมดครับ
Enemy has been slain. An enemy has been slain.
ได้ยีชุน
Has been slain.
ได้ชุนชินได้ไงพี่อันติไปเมื่อกี้มั้งมันน่าจะเลือดเหลือน้อยพอดี
You destroy it.
Don't need it. You're it. That's scary.
Killing spree.
That's scary.
ตาหน้าเล่นไหม เดี๋ยวเปิดเลขห้องให้เหมือนเดิมนะทุกคนตาหน้า ใครพิมพ์มาไว้ใครได้นะ ดูใครได้
Then patty, followed by ketchup, mustard, pickles, onions, lettuce, cheese, tomatoes, and fun. That's scary. Anchors away.
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรทำอะไร ทำอะไรไอ้หนู
You're it.
ไอ้หนูทำอะไรจ๊ะ <laughs>
Been slain.
That's scary.
เฮ้ยฮายามาซากิสวัสดีครับ มีนะมี มิ้น แล้วก็ใครนะแฟนต้า แล้วก็นานา เยอะนะช่องเราอ่ะ
You're it.
An ally has slain the turtle.
บ้านพับตากหน้าผ้าติด บ้านพับตากผ้าติด <laughs> อะไรวะ
An enemy has been slain.
กิวอย่างเดียว แรงนะทำเป็นเล่นนะเข้าไปตายแทน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับแชทคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวตาหน้าเกิดอะไรขึ้น
Scary. I am a happy fun.
Enemy has been slain.
Away.
เฮ้ยมีฟิกปะวะ เอา เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
Your team destroyed an ally has been slain.
It's not about winning.
Legendary.
โอ้เกือบตาย เห็นปะมันเล่นมัน
Or fooling around.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
อุ้ย ค่อยดีแล้ว
Ally has been slain. Initiate retreat. Legendary.
โอ้ยเยอะไป
No way.
Ally has been slain.
You're it.
Your team destroyed a turret. Legendary.
<laughs>
That's scary. Anchors away.
Ally has been slain.
อุ้ยหายเลย สวัสดีทุกคนนะครับ พี่ชายเล่นสายไหนบ้างคะเล่นเมดตอนนี้มาที่แรกพี่เล่นเก่งครับ แต่ก็ไม่ค่อยเก่งด้วยแหละตำแหน่งอื่น
No way.
Legendary.
Hands off the secret formula.
Ally has been slain.
An ally has been slain.
You're it. No way.
ตัวออฟซิเดีย
Request backup.
โอ้โหเหี้ยบานเลย
Superb control. Brilliant control.
It's not about winning.
Legendary! An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Don't need it. I no way.
Legendary!
อุ้ยอุ้ย
Enemy equipment on CD.
Legendary!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
An ally has slain Lord.
จบเลยจบ เลย
Wait for
<laughs> อ๋อเล่นเมจใช่ไหม ตายใจ <laughs> ส่วนตัวไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลยเล่นได้ไม่เยอะอ๋อ
Victory!
สวัสดีทุกคนด้วยนะ พี่สตรีมทุกวันนะครับ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับ มาดูกันได้ทุกวันเลยนะ ไม่ได้หยุดเลยนะครับ เออ อย่างโหดโหดปะเอ้ยคิวไปกี่ตัว ไม่ถึง20ตัว จัดไป16คิว